ช่วยเปิดใจให้ฉันคนนี้เธอได้ไหม ให้เข้าไปข้างในหัวใจ อยากจะขอแค่เสี้ยวหัวใจ ได้ไหมเธอ
คุณดูสิฮะ
หล่อเลย
พอแบบว่าครบองค์ประกอบจับกีตาร์ร้องเพลงนี่หล่อเลย
เอาคนนี้ค่ะ
ฮะ
ใส่ถุงเลยแยกน้ำ
คนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวฮะ
เออ
อ่ะคุยกันถึงเรื่องสมัย
เธอ โอ้เธอ ทำไมถึงน่ารักอย่างนี้ ใจ เอ้ยใจ ทำไมถึงไว้วันอย่างนี้ yeah. ก็เพราะเธอนั้นน่ารัก ฉันเลยอดใจไม่ไหว เลยบอกชอบเธอไปเธอบอกว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะรักใคร ฉันก็รอรอไปจนถึงวันนั้นวันที่เราได้รักกัน ขออนุญาตพร่ำเพลอได้ไหม ช่วยเปิดใจให้ฉันคนนี้เธอได้ไหม ให้เข้าไป ข้างในหัวใจ อยากจะขอแค่เสี้ยวหัวใจ ได้ไหมเธอ
คุณดูสิฮะ
หล่อเลย
พอแบบว่าครบองค์ประกอบจับกีตาร์ร้องเพลงนี่หล่อเลย
เอาคนนี้ค่ะ
ฮะ
ใส่ถุงเลยแยกน้ำ
คนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวฮะ
เออ
อ่ะคุยกันถึงเรื่องสมัยนั้นก่อนเพลงนี้นี่แรงบันดาลใจเกิดจากการจีบสาวคนหนึ่ง
ค่ะ น้องนางรำ
ครับ
เออ
ใช่ครับเป็นนางรำที่โรงเรียน
คุณอุตส่าห์บอกความในใจไปด้วยเพลงที่เพราะขนาดนี้ทำไมคุณคิดว่าคุณจีบไม่ติดนะครับ
อ่าช่วงอาจจะเป็นร่างกายผมตอนนั้นที่ไม่ได้เหมือนตอนนี้ครับตอนนั้นผมอ้วนมากแล้วก็แบบเป็นเด็กอ้วนแบบว่ามต้นแบบ เล่นอ้วนๆดำๆอะครับในชุกนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่เราก็ชอบใครสักคนหนึ่งแหละเราชอบ
อ่าเรามีภาพให้ดูครับเผื่อจะนึกไม่ออก
โอ้โหน่ารัก
เฮ้ยแต่กันน่ารั ก
นี่คือตอนที่คุณแต่งเพลงเนี่ยฮะ
เขาแต่งตอนมหาลัยเปล่า
อ่า อ่าอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่ง
อ่าในดูอีกรูปหนึ่งฮะอีกรูปหนึ่งฮะ
มันมีมีมีอีกรูปหนึ่งครับ อ่ารูปนี้ครับตอนนี้
อ่าโอเค
เขาหล่อ
ก็ยังเป็นเด็กๆอยู่แหละ
ใช่ใช่ครับประมาณมต้นครับผม
โอเค ถ้าเกิดสาวคนนี้ได้อยู่รายการอยู่แล้วพบว่าคุณโตมาเป็นหนุ่มหล่อเท่ขนาดนี้เธอคงเสียดาย เธอคงจะทิ้งไอ้มือระนาดคนนั้นแล้วก็หันมาใส่ใจคุณ
แต่ว่ามือระนาดเขามือพริ้วมากค่ะตอนนั้น
<laughs> อย่างกับคุณอินเลย
ค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็นี่ก็คืออาชีพการงานของเขา
แต่งตอนนั้นแหละนะมสาม
ประมาณมสามครับ
โอ้ไม่เบานะคะถ้ามสามแต่งได้ขนาดนี้เมื่อกี้บอกในคอร์ดเขิดที่เขาเลือกใช้นี่หรูหรามากนะคะ
ฮะ อืม ทางคอร์ดไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีของนะคะนี่ไปไปไกลนะคะ
อ่าโอเค
วันหนึ่งก็อาจจะดังขึ้นมาก็ได้
เอาละแม่แม่ฮะ นี่คือการใช้อำนาจในการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของพวกคุณในซีซั่นนี้แล้วนะครับ ผมหวังว่าพวกคุณจะนึกถึงบรรยากาศความสนุกแบบนี้ และคุณจะเลือกใช้มันอย่างไรจะเปิดไฟหรือปิดไฟก็แล้วแต่เห็นสมควรชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู ดับไปห้าคนครับเหลือสิบเอ็ดคนเห็นได้ชัดว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ปล่อยจอยนะ
เออ
ไม่ได้ปล่อยจอย
คุณแม่ก็เลือกจริงๆนะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ฉันก็ไม่เอา
อ่า